ค่ะ
เราไปดูเรื่องของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันสักนิดหนึ่งเรามีการนำเสนอในช่วงที่ผ่านมาครับคุณปุกกี้ฮะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขามีสัตว์น่ารักเยอะแยะมากมายเลยนะครับฮิปโปก็มีนะมีเจ้าลิงใช่ไหมฮิปโปที่เขาเปิดกลอนประตูได้เมื่อครั้งที่แล้วที่เรามีการนำเสนอวันนี้มาอีกครับนกแก้วมาคอครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับสร้างสีสันนะครับเลือกทางด้านของอังกฤษนะครับทางด้านของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยนะครับเขาก็มีนกนะฮะมาให้ด้วยแล้วก็สร้างสีสันเลือกอังกฤษเข้ารอบวง
อืม ค่ะ อ๋อ
รอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโร 2020 ครับ ที่สวนสัตว์นะครับก็มีการโชว์ความสามารถของสัตว์ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับนายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสวนสัตว์ได้สร้างสีสันการทายฟุตบอลครับก็คือฟุตบอลยูโร 2020 ครั้งที่ 16 นะฮะ โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับมีการนำเจ้านกแก้วมาคอแสนรู้เพศผู้ชื่อว่า JR นี่นะฮะน้อง JR นะครับที่อยู่ในสวนสัตว์ครับแล้วก็อยู่ในส่วนของการแสดงโชว์ความสามารถของสัตว์ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีผลงานความสามารถในการทายแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 มาแล้วนะครับแชมป์ฟุตบอลยูโร 2012 แชมป์ฟุตบอลโลก 2014 และก็แชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมาแล้วนี่ฮะเจ้านกแก้วนะฮะสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาโดยครั้งนี้ก็ให้เจ้า JR เนี่ยโชว์ความสามารถในการทำนายการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ครั้งที่ 16 นะในรอบรองชนะเลิศระหว่างอังกฤษและก็เดนมาร์กในคืนวันพุธที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือคืนนี้เวลา 02:00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ครับ นี่ฮะเขาแขวนป้ายธงชาตินะครับทั้งสองประเทศก็คือประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศเดนมาร์กนะครับว่าทีมใดจะเป็นผู้ชนะผลปรากฏว่าเจ้า JR เนี่ยเขาก็เดินไปคาบป้ายทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งก็หมายความว่าทีมชาติอังกฤษจะเป็นผู้ชนะทีมชาติเดนมาร์กนั่นเองนี่ฮะดูเขาคาบสิครับความน่ารักของเขาคุณผู้ชมฮะเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่เอาคาบอันนี้แล้วกันนะฮะซึ่งระหว่างการทำนายนะครับผู้ชมก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนานแหละนะครับรวมไปถึงก็ทึ่งในความแสนรู้ของเจ้า JR ซึ่งนายเทวินบอกนะครับว่าการทายผลครั้งนี้เนี่ยสวนสัตว์ก็จัดเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่ได้ส่งเสริมให้ เล่นการพนันแต่อย่างใด แล้วก็ส่วนแสดงของการโชว์ความสามารถของสัตว์สวนสัตว์เองก็เปิดให้นำสัตว์แสนรู้มาแสดงให้เด็กแล้วก็เยาวชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้รับชมความน่ารักอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็น นกเก็บขยะหมีขอ นกกระทุง แล้วก็เจ้านกแก้วมาคอเพศผู้ที่ชื่อว่า JR ตัวนี้นะครับที่มีความสามารถ นอกจากทายผลแล้วเขาก็ยังมีความสามารถในการบวกเลขได้อย่างถูกต้องด้วย โดยเขาจะเปิดให้เข้าชมนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวถ้าหากใครอยากจะไปชมความน่ารักความแสนรู้ความซุกซนของสัตว์แบบนี้นะครับเขามีอยู่ 3 รอบเวลาด้วยกันนะครับก็คือ 10 โมงครึ่ง รอบเที่ยงแล้วก็รอบตอนบ่าย 2 โมงครึ่งของทุกวันนะครับนี่ไปชมความน่ารักนะฮะ